งาน <coughs> พหุวัฒนธรรม นะครับ ก็คือ มันจะมีประเพณีการเข้าสุนัต ซึ่งประเพณีเข้าสุนัตนี้มันจะ เรียกอะไรล่ะ ถ้าเกิดคนมีฐานะในอดีตนั้นเขาก็จะมีการแห่ช้าง ยกตัวอย่างเนาะ แต่ว่าพอมาถึงนี้คือเราเน้นอยากจะให้ทุกคนเนี่ยอยู่อย่างสันติ นะครับก็คืออยู่ได้พุทธมุสลิมก็เห็นไหมกลางทางนั้นก็ร่วมกัน
ให้อาหารอะไรพวกนี้
ใช่ครับ
แล้ววันนี้
เป็นอาจารย์ ก็รู้สึก ก็อยากจะให้เหมือนอดีตอ่ะเราอยู่มายังไงในอดีตก็อยากให้เป็นอย่างนั้น เพราะว่า ในเหตุผลส่วนตัวของผมแล้วก็คือ การที่เราจะอยู่ร่วมกันได้ก็คือต้องอาศัยประเพณีวัฒนธรรมนะครับค่อยๆหลอมรวมจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียวให้ได้ นะครับเพราะว่าอย่างอื่นนั้นการเข้าสู่พื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะเข้าใกล้เข้าถึงอะไรเนี่ยมันจะยากเพราะว่าถ้าเกิดเรามาด้วย วัฒนธรรมแล้ว สามารถดึงจิตใจเข้าด้วยกันได้นะครับมันนี่ความคิด
วันนี้เป็น
เราจัดเกือบทุกปีนะครับว่า พื้นที่ไหนที่เขาขอความช่วยเหลือแล้วก็ไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะ
พิธีนี้หายากใช่ไหมครับไม่มีเลยนะ
ก็เท่าที่ฟัง ของชาวบ้านบอกเมื่อกี้ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์นะที่ช้างเยอะประมาณ22เชือกขนาดนี้นะครับไม่เคยมี ครับ
โอเค
เชือกนะครับ
คือการคุมช้างนี่ลำบากไหมยากไหมในงานเนี้ย
ก็ยากไม่ยากขึ้นอยู่กับการเตรียมช้างก่อนตั้งแต่แรกเพราะว่าถ้าเกิดช้างมาอารมณ์ดีไม่เหนื่อย มันก็คุมง่ายแต่ถ้าเกิดช้างหงุดหงิดก็ยาก
มันอยู่ที่ใจเราหรือว่า
มันอยู่ที่ใจเราด้วยแล้วก็ อยู่ที่การใช้งานช้างด้วยนะครับ แต่ของพวกเราก็คือเราเตรียมอาหารมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ก็ มาปุ๊บเราก็ทำพิธีรับช้าง โดยการป้อนข้าวเปลือกป้อนกล้วยป้อนอ้อย หลังจากนั้นก็คือให้ช้างพักผ่อน หลังจากนั้นตอนเช้าก็คือให้ช้างกินอาหารต่อ กินอาหารเสร็จอาบน้ำแล้วก็ทำพิธี ก็จะให้ช้างสบายใจด้วยยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้
ใช่
Wah, kepala aja niat deh. Duk, masuk. Kosong, kosong.
มีดีชัดกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด